สวัสดีครับจาก เอส ไอ ที สเตชั่น นะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็จะมี วิธีการมาแนะนำกันนะครับ ก็จะเป็นวิธีการแชร์รูปนะครับผ่าน ต่างแอปพลิเคชันนะครับ จากแอปพลิเคชัน Facebook นะครับ ไปยังแอปพลิเคชัน Line กันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับ ก็เข้ามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ก็ในอันดับแรกนะครับ ก็ให้เราเข้าไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook บนมือถือของเรากันได้เลยครับ เมื่อเข้ามายังส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook แล้วนะครับ อันดับแรกก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของรูปนะครับ ที่เราจะต้องการแชร์นะครับ เมื่อเลือกแล้วนะครับ ก็ให้เราคลิกไปที่รูปให้พื้นหลังเป็นสีดำนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราคลิกที่รูปเป็นพื้นหลังสีดำกันแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนที่สามนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปยังในส่วนของรูปที่เราต้องการแชร์นะครับ ค้างไว้กันได้เลยครับ เมื่อคลิกในส่วนของรูป ที่เราต้องการแชร์ค้างไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมา หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูแชร์สู่ภายนอกกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาอีกหนึ่งรอบนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Line กันได้เลยครับ ถ้าไม่มีก็ให้เราทำการเลื่อนหาได้นะครับ เมื่อเลือกในส่วนของแอปพลิเคชัน Line แล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังในหน้าของ Line ของเรากันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการเลือกเพื่อนนะครับ ที่เราจะต้องการแชร์นะครับ โดยให้เลือกเป็นเครื่องหมายถูกด้านหลังเพื่อนคนนั้นนะครับ เมื่อเราทำการเลือกเพื่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปในส่วนของเมนูนะครับ แชร์ไปยังเพื่อนนะครับ ซึ่งอยู่ด้านบนขวามือ กันได้เลยครับ เมื่อเลือกแชร์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนในระบบนะครับก็จะทำการแชร์จาก Facebook นะครับไปยัง Line ของเรากันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเข้ามาตรวจสอบยังในส่วนของแอปพลิเคชัน Line ของเรากันนะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีส่วนของรูปนะครับที่ได้แชร์มาจาก Facebook ก็จะเข้ามาอยู่ใน Line เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในส่วนของ เอส ไอ ที สเตชั่น นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ